UiPath เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ระดับโลกจากอเมริกา ที่ทำระบบอัตโนมัติอัจฉริยะ หรือที่เรียกว่า RPA Robotic Process Automation พูดง่ายๆ คือเขาสร้างหุ่นยนต์ซอฟต์แวร์มาช่วยทำงานซ้ำๆแทนคน เช่น กรอกข้อมูล จัดการเอกสาร ช่วยให้ธุรกิจทำงานเร็วขึ้น ประหยัดเวลา และลดต้นทุนได้เยอะมากครับ ตอนนี้ UiPath ไม่ได้หยุดแค่ RPA แล้ว แต่ยังเอาเทคโนโลยี AI เข้ามาเสริม ทำให้หุ่นยนต์ฉลาดขึ้น เข้าใจภาษาคน และทำงานซับซ้อนได้เอง ถือเป็นผู้นำตลาด RPA ที่ยังโตต่อเนื่อง โดยมีลูกค้าองค์กรกว่า 10,000 รายทั่วโลก รายได้ไตรมาสล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 361 ล้านดอลลาร์ เติบโตเกือบ 15%จากปีก่อน ส่วนมูลค่าบริษัทอยู่ราว 9,000 ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม ราคาหุ้นยังผันผวนสูง นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำถือ เพราะแม้ศักยภาพจะดี แต่การแข่งขันในตลาดเริ่มรุนแรง โดยเฉพาะจากบริษัทที่ใช้ AI โดยตรงมากขึ้น โดยรวมแล้ว UiPath คือหุ้นเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่น่าจับตา แต่ต้องรับความเสี่ยงเรื่องราคาด้วยครับ